เอาเข้ามุมแล้ว อ้าวยังมีบวกครับสมศักดิ์
โอ้ยกแรกครับคู่นี้โดนก่อนเลยครับ
มา อ้าวลงไปแล้วครับ มงซิ
ไทสัน สมศักดิ์พยายามจะโต้เหมือนกันครับ 1-2 ดูครับเปิดการ์ดเจอหมัดซ้ายเต็มเต็มหมัดครับ
โดนครับ
ครับลูกนี้ของจริงแล้วครับ
อันนี้ต้องนับ เอาแล้ว
พี่เลี้ยงทีมงานนั้นบอกว่าหายใจลึกๆครับอย่ารับมากแยบแล้วออกแต่ว่าดูครับสมศักดิ์นั้น <laughs> หนีไม่ออกครับลูกนี้ชนครับไม่ได้โดนอะไรครับกรรมการโบกมือขอบคุณบริษัทพอร์ตเซลแอนด์เซอร์วิสประเทศไทยจำกัดยาแก้ไอโมคลิกยาแก้ไอไอโคลิกจากเกรเตอร์ฟาร์มา
แม่ใครมาเจอมงซิปัวนี่ก็ต้องรับอย่างเดียวเหมือนกันครับเพราะแกเดินชนบี้แหลกดูครับ หมัดนี่ออกไม่หยุดครับเทรนเนอร์บอกว่าอย่ารับแต่โอ้โหนี่ดูทางด้านมงซิปัวนี่บีบไม่ให้ออกสมศักดิ์นี่ออกมากลางเวทีได้เลยนะครับดูครับนี่จัดเวทีเข้าอีกแล้วสมศักดิ์ต้องพลิ้วออกมา แต่ยังเข้าเป็นมุมอับอีกครับตอนนี้
ตอนนี้สมศักดิ์นั้นคอยดักแล้วครับแต่ว่าโอ้โหโดนครับหมัดขวาของมงซีปัวแล้วดูครับพอโดนกองเชียร์นั้นลุกขึ้นเลยครับ วันนี้สมศักดิ์ครับ อย่างอื่นนั้นถือว่า พอสู้ได้ครับแต่ว่าพละกำลังแล้วก็จังหวะการออกหมัดของมงซีปัวครับ โอ้โห จะหายใจทันหรือเปล่าครับตอนนี้
แหมเป็นมวยที่ปอดใหญ่นะครับแล้วก็ซ้อมมาถึง4 เดือนเต็มของเรา2 เดือนครึ่งครับที่เตรียมตัวไป เอาเลยครับพยายามจะอัปเปอร์คัตซ้ายหมัดนี่ครับที่จะจัดการมงซิปัวได้ ขืนไปตั้งรับแล้วคอยบวกเงี้ยแหมแต่โดนหมัดต้องล่าถอยมาเลยครับ การ์ดของมงซิปัวนี่แน่นนะครับดูครับแล้วออกหมัด ไม่กว้างเท่าไหร่ออกหมัดแคบด้วย
ถือว่าเป็นมวยที่ ชกได้ตลอดเวลาครับ ก็หวังแล้วครับว่า ปลายมงซีปัวจะหมด <laughs> โดนขวาครับ โดนตัดลำตัวครับซ้ายแน่นๆของสมศักดิ์
แต่ถ้าต่อยเท่าไหร่ไม่ยุบนี่อันตรายนะครับสมศักดิ์เอาละครับมงซิปัวมาอีกแล้วครับ ฮึดมาอีกแล้วเอาละมีซ้ายบ้างครับ ต้องต่อยขู่บ้างครับตอนนี้มงซิปัวมาอย่างเดียวเอาละครับขวาออกตัดลำตัวเข้าไปฮึดครับสมศักดิ์ มงซิปัวมาอีกโอ้โหทะลุกาดเข้ามาโอ้ตอนนี้ครับ มาปักหลักแรกกันครับปลายเท้าจนปลายเท้าในกลางเวทีวัดที่ความหนักความทนแล้วครับ
เดี๋ยวดูครับหมัดแกออกมา ทีนึงไม่ต้องนับแล้วครับ นักมวยไทยที่เราเห็นส่วนมาก <laughs> โดนครับขวา ออกทีละ 2-3 หมัดแต่ว่ามงซีปัวครับเป็น10ขึ้นไปครับ
ฟูริโอซาลาเต้ได้2นัดนะครับแต่ว่าหมดแรงไปเองต้องยอมแพ้
เอาครับเริ่ม
ทีนี้มาดูสมศักดิ์ครับ
โอ้โหแล้วดูครับ โดนไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันครับมงซีปัวแต่ว่าดูครับ ยิ่งโดนยิ่งเดินแล้วไม่รู้สึกสะดุ้งสะเทือน เอาครับ โอ้โหโดนครับ ตอนนี้ต้องวัดที่หัวใจแล้วครับสมศักดิ์ โดนครับ1-2เอาครับนี่ครับมาแล้วครับ แต่ว่ายังมีโต้ครับตัดลำตัวแน่นๆ
โอ้โหดูครับ ไม่รู้ว่าทานอะไรมาครับทางด้านมงซิปัว สมศักดิ์พยายามใช้หมัดยับยาวนะครับยับขวาสกัดมาแล้ว มงซิปัวยังเข้ามาอีกครับโดนยัดเป็นเฉยๆบี้เข้ามาอีกยกกาดอย่างเดียวแล้วโยกเข้ามาเริ่มโยกครับมา
ถึงยกที่9แล้วครับ ขอบคุณบริษัทเมล็ดทานตะวันอบสมุนไพรจาจังโก้บริษัทชัวร์ออดิโอจำกัดบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน ในช่วงพักยกครับ ได้เห็นครับมงซิปัวนั้น เหนือตาด้านซ้ายครับ ต่ำกว่าคิ้วลงมามีแผลแตกที่เลี้ยงต้อง คัดเลือดครับ ในขณะที่สมศักดิ์เองวันนี้ดูว่าสมศักดิ์นั้นไม่ถึงกับบอบช้ำครับ
ก็ส่วนใหญ่จะใช้สายตาโยกหลบหมัดได้หมดนะครับ แต่ว่าบางจังหวะหลุดไปก็โดนบ้างครับ เราใช้วิธีโยกหลบหมัดดึงใช้สายตาดึงจังหวะครับ นี่เราต่อยออกไปเนี่ยยังติดการ์ดมงซิปัวบ้างครับโอ้ยนี่โดนครับมงซิปัวแปลกเลยครับขวาหมัดนี้ โอ้โห ดูครับอีกหมัดอีกแล้วไม่ยอมลงครับมงซิปัวไปให้เห็นแล้ว สมศักดิ์ครับ โอ้ยบวกอีกโดนไปครับมงซิปัว
สม
เอาเลยครับวัดที่หัวใจแล้ว
โอ้โห เอาครับเอาโดนครับ1-2เอาครับโดนแล้วครับสมศักดิ์ดักแน่นๆโอ้โหจะลงไม่ลงครับมงสิปัว ลุ้นแล้วครับสมศักดิ์ตอนนี้อึดอีกนิดเดียวครับ
ขอให้อีกนิดนึงครับใส่เข้าไปครับ
หัวใจครับ โอ้โห
โอ้
โอ้โหแล้วดูครับหน้าสะบัดลากสลับบนครับ ต้องฮึดสุดๆแล้วครับสมศักดิ์ โอ้จะหมดแรงหรือเปล่าครับดูครับ
แม่ เราก็ออกเยอะครับใช้แรงเยอะ
โอ้โห
ต่อยไป3 หมัดนี่ไม่ยอมลงครับเต็มเต็มคาง โอ้โห
โอ้โหต้องยอมรับเลยครับยกนี้ถือว่าเป็นยกที่สมศักดิ์ทำได้ดีอีกยกหนึ่งครับ ซ้ายครับดูครับโดนเต็มเต็มคางครับแต่ว่าไม่ลงเอาครับจะไล่จนหมดหรือเปล่าครับสมศักดิ์ โอ้โหตอนนี้มงสิปวดเอาคืนแล้วครับลุกไล่ครับแต่ว่าสมศักดิ์ยังโยกหลบได้ โอ้โหมวยคู่นี้ครับ ดูเหมือนกับเกมคอมพิวเตอร์เลยครับ โอ้โห ใครจะแพ้ใครจะชนะหรือว่าจะชนะแบบไหนครับ ดูครับตอนนี้มงสิปัวมาเลยครับ หลังจากที่ต้นๆครับโดนไปเยอะ สมศักดิ์ตอนนี้เลือกแล้วครับเลือกจังหวะหาจังหวะแน่นแน่นดูครับ
มาแล้วสมศักดิ์
หมดแรงครับ โอ้โห ไล่มาจนหมดแรงครับตอนนี้ใช้จังหวะโยกครับ โอ้โหแทบจะยกหมัดอ้าวครับขวาโดนครับ
ของเราได้ใช้แรงไปเยอะมากครับโอ้โห บอกเลยว่าชุดนั้นเอาทรงสกัวไม่ลงครับและตอนนี้เขาขึ้นมาอีกแล้ว
เอาครับ เอาครับสมศักดิ์พอได้อีกแล้วครับซ้ายครับ โอ้โหสวมหัวใจสิงครับตอนนี้ โดนครับมงสิปัว
พี่สักแข็งใจหน่อยแข็งใจหน่อย
พี่เลี้ยงครับบอกแข็งใจหน่อยครับดูครับอัปเปอร์คัตซ้าย ว่ายน้ำเข้าหาเหมือนกันครับมงสิปัว
น้ำหนัก
โอ้
ใครจะลงครับเนี่ยน้ำหนักหมัดที่ดูแล้วไม่มีทั้งคู่เลยครับ
ต้องอยู่ที่หัวใจแล้วครับ หัวใจใครจะแกร่งกว่าครับครับสมศักดิ์ ต้องยอมรับครับ แม้ว่าจะถ่ายทอดสดทางช่อง 7 ตอนดึกก็จริงครับก่อเกียรติกรุ๊ปแต่ว่าไม่ง่วงเลยครับมาถึงตรงนี้ ต้องขอบคุณครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเครื่องมือสารพัดช่างโซโล มาชมต่อเลยครับเหลืออีก3ยกเท่านั้นครับ แล้วก็ในช่วงพักยกครับ พี่เลี้ยงทีมงานของมงซิปัวครับ กระตุ้นเลยครับบอกว่าเหลืออีก3ยกเท่านั้นครับ ต้องใจแข็งต้องแข็งใจครับเพราะว่าในช่วงหมดยกมงซิปัวเข้ามุมครับแลบลิ้นเลยครับดูครับ ครับสมศักดิ์ ตอนนี้ใช้จังหวะกระแทกยับขวาครับ ไม่แลกโดยไม่จำเป็นเลยครับ โอ้โหถ้าเกิดว่าชกในประเทศเป็นกลางเนี่ยได้ลุ้นเลยครับสมศักดิ์วันนี้ แต่ว่าชกที่ประเทศฝรั่งเศสนั้นเรายังไม่รู้ครับว่าเขาจะตัดสินกันอย่างไร
หมายต้องชมยังไงก็ต้องชมนักชกทั้งคู่นะครับหัวใจเพชรทั้งคู่เลย เดี๋ยวแหมโดนขวาเลยครับสมศักดิ์ ไม่เป็นไรครับโอ้โหมีฮึดอีก ต้องลาถอยมาแล้วครับเอาครับรอดักซ้าย ไปติดมุมเลยครับสมศักดิ์ มงซิปัวขึ้นบนบ้านขึ้นบน แม่ ยังแม่เริ่มชักจะเริ่มโยกครับสมศักดิ์โยกเอาแล้วครับวนออกมาจะยิงได้ไหมหมัด โอ้โหแต่ดูครับมงซิปัวออกไม่หยุดครับ เริ่มออกไม่หยุดอีกแล้ว แต่ความหนักหน่วงอยู่ที่เราแล้วครับออก ตัดลำตัวเข้าไป มงซิปัวหยุดไปพักนึงครับ แต่สมศักดิ์เราก็ยังแหมโอ้โห
โอ้โหแล้วดูครับ แกเอาแรงมาจากไหนครับหลายคนถามเลยครับบอกว่า มวยอย่างมงซิปัวนะครับหนึ่งการฟิตซ้อมสองเรื่องของอาหารครับแล้วดูครับ ออกหมัดนั้นก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับแต่ว่าออกได้ตลอดเวลา พอโดนสักหมัดนี่มาอีก 3-4 หมัดครับ
ดูสมศักดิ์เข้ามุมอับอยู่นะครับมายิงซ้ายมาหมัดหนึ่งตัดลำตัว เฉยเหมือนกันเอากำลังสโปเอาคืนเอาเราก็โดนเหมือนกันครับ โอ้โหดูไม่ออกครับ ต่างฝ่ายต่างโดน
ก็ยืนด้วยหัวใจครับตอนนี้ต้องวัดที่หัวใจของทั้งคู่ ดูครับมงซีปัวโดนซ้ายครับ หน้าสะบัดแต่ว่าก็เข้ามาใหม่ครับ สมศักดิ์ต้องฮึดเป็นช่วงๆเหมือนกันครับโดนครับ1 2 3 โดนเต็มๆครับอีกหมัด
เอาแล้วครับเอาอีกบาทเดียวครับ
ลงไม่ลงครับ
เราเปล่า
โอ้โห
โอ้โห เรา
หมดแรงครับสมศักดิ์อาวครับหัวใจเพชรครับอัปคัดซ้าย
แม่
ลงไม่ลงครับตอนนี้มง้ซีปัวครับ
โอ ย
กรรมการยุติการชกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อ้าวสมศักดิ์เป็นคนเดียวแล้วครับ สมศักดิ์ชนะแล้วครับ
โอ้โห สมศักดิ์
โอ้ยกรรมการจับครับ
ทำสำเร็จแล้วครับท่านผู้ชมแล้วครับ เหนื่อยจริงๆครับวันนี้มงซีปัวนั้นสมกับฉายาลิตเติ้ลไทสัน
นี่ครับแหมภาพเป็นความสุขครับ คุณ